มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน โครงการใหม่หลังผุดแจกอีกคนละ สี่พัน เมื่อวันที่ สิบแปด มีนาคมนะคะ เพจเรื่องเล่าเช้านี้ได้โพสต์ข้อความระบุว่า โครงการใหม่หลังผุด เราผูกพันแจกเงินขอรกอผู้น้อย หนึ่งล้านคน หลังเปิดโครงการเราผูกพันช่วยข้าราชการ หนึ่งล้านคน รมว.คลังเผยกลุ่มอื่นได้รับความช่วยเหลือไปหมดแล้ว ยกเว้นกลุ่มข้าราชการ ซึ่งเป็นกลุ่มสุดท้าย แจกคนละ สี่พัน บาท โดยการช่วยเหลือจะเป็นลักษณะของการช่วยลดค่าครองชีพ โดยหลังมีข้อมูลข้าราชการที่เหมาะสมได้รับสิทธิ์นะคะ อยู่ในระบบแล้วค่ะ ข้าราชการที่จะได้รับสิทธิ์ช่วยเหลือก็คือข้าราชการชั้นผู้น้อย เงินเดือนใกล้เคียง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท รูปแบบช่วยเหลือคล้ายเราชนะแล้วก็มสามสามเรารักกัน วงเงินน้อยกว่า สี่พัน บาทต่อคนค่ะ อย่างไรก็ตามหากว่ามีความคืบหน้าทีมงานจะรีบนำมาอัปเดตทันทีนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ